สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Football World กันอีกแล้วนะครับ ในวันนี้นะครับผมเราจะมาพูดกันถึงเรื่องราวของค่าเหนื่อยนักเตะประจำฤดูกาล 2023-2024 ที่กำลังจะมาถึงกันดีกว่า โดยวันนี้เองเนี่ยจะมาพูดถึง 10 อันดับนักเตะที่ได้รับค่าเหนื่อยสูงที่สุดนั่นเองนะครับ เรียกได้ว่าปีนี้เองเนี่ยในตอนช่วงตลาดนักเตะเนาะก็เป็นช่วงที่แปลกที่สุดเลยนะครับผมคือมีการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ในโลกฟุตบอลเกิดขึ้นกับการมาถึงของลีกซาอุดิอาระเบียที่ทุ่มเงินจำนวนมหาศาลในการกระชากนักเตะระดับโลกเนี่ยหลายคนให้ย้ายจากยุโรปมาเล่นในเอเชียได้เลยนะครับปรากฏการณ์นี้หลายๆคนเรียกว่าปรากฏการณ์สมองไหลเลยนะเรียกได้ว่านักเตะระดับท็อปเนี่ยออกจากยุโรปกันเต็มไปหมดเลยนะครับผมแล้วก็เรียกได้ว่านอกจากทางซาอุเองที่เป็นตัวนำทัพแล้วเนี่ยลีกอเมริกาก็ยังได้เมสซี่ไปด้วยถูกไหมก็ถือได้ว่า landscape ของโลกฟุตบอลนั้นได้ถูกเปลี่ยนไปเลย วันนี้เรามาดูกันดีกว่าว่าประจำฤดูกาลที่กำลังจะเปิดขึ้นนี้นั้น มันจะเป็นยังไงกันบ้าง นักเตะคนไหนได้ค่าเหนื่อยเท่าไหร่และ 10 อันดับจะมีใครบ้าง เรามาเริ่มจากอันดับที่ 10 กันเลยนะครับ อันดับที่ 10 นะครับผมโทนี่โครสของ Real Madrid นั่นเอง ได้รับค่าเหนื่อยอยู่ที่ปีหนึ่ง 20.9 ล้านปอนด์นั่นเองครับ ตีเป็นเงินไทยเนี่ยก็อยู่ที่ 923 ล้านบาทนะครับ แต่อันเนี้ยก็ต้องบอกไว้ก่อนว่าภาษีเองก็แพงมากๆเหมือนกัน ภาษีเนี่ยก็โดนอยู่ที่ช่วงราวๆ 45% นะครับ ก็เท่ากับว่าได้รับเงินจริงๆเนี่ยก็ประมาณเกินครึ่งมาหน่อยๆ จากนั้นเองนะครับผมอันดับที่9นะครับผมอันดับที่9เนี่ยมี 2 คนนะครับนั่นก็คือตัวของออสการ์ที่อยู่ที่จีนนั่นเองเซี่ยงไฮ้พอร์ตนะครับแล้วก็ตัวของคูลิบาลีที่ไปเตะให้กับอัลฮิลานในซาอุดิอาระเบีย ได้รับค่าเหนื่อยอยู่ที่ 30 ล้านปอนด์ต่อปีนะครับผมตีเป็นเงินไทยออกมาแล้วเนี่ยก็อยู่ที่ 1,325 ล้านบาท ซึ่งเอาเข้าจริงแล้วเนี่ยคูลิบาลีจะได้เยอะกว่าทางออสการ์เพราะว่าที่ทางซาอุเนี่ยเขาไม่ต้องเสียภาษีนั่นเองครับก็จะได้รับ 30 ล้านปอนด์แบบเต็มๆเลย จากนั้นนะครับผมไปที่อันดับต่อมาอันดับที่ 8 นะครับผมตัวของแฟรงกี้เดยองจาก Barcelona ได้ค่าเหนื่อยอยู่ที่ 32 ล้านปอนด์คิดเป็นเงินไทยออกมาแล้วก็อยู่ที่ 1,413 ล้านบาทนะครับจากนั้นเรามาที่อันดับที่ 7 กันดีกว่านักเตะที่เป็นคนอังกฤษที่ได้ค่าเหนื่อยแพงที่สุดในโลกนะครับผมนักเตะอังกฤษคนนี้ก็คือจอร์แดนเฮนเดอร์สันนั่นเองถึงแม้ว่าจะเป็นนักเตะอังกฤษนะครับแต่เขาไม่ได้ค้าแข้งอยู่ในอังกฤษเขามาค้าแข้งอยู่ที่ซาอุดิอาระเบียกับทีมอัลเอติฟากนะครับผมได้ค่าเหนื่อยอยู่ที่ 36.4 ล้านปอนด์นั่นเองนะครับก็เยอะกว่าใครเพื่อนเลยนะครับผมเรียกได้ว่าทิ้งห่างอันดับ2เนี่ยเกือบ2เท่าเลยนะสำหรับนักเตะอังกฤษนะครับผมโดยอันดับ2เนี่ยนะครับคือตัวของมาคัสแรดฟอร์ดที่ได้อยู่ที่ 375,000 ปอนด์ต่อสัปดาห์ในขณะที่จอร์แดนเฮนเดอร์สันเองเนี่ยรับอยู่ที่ 700,000 ปอนด์ต่อสัปดาห์และตัวของเขาไม่ต้องจ่ายภาษีด้วยนะครับต่อจากนั้นอันดับที่6นะครับผมอันดับที่6เนี่ยมากันที่ลีโอเนลเมสซี่แห่งอินเตอร์ไมอามี่ที่อเมริกานั่นเองก็เป็นการย้ายที่หลายๆคนเนี่ยบอกว่าช็อกโลกไปเลยนะครับโดยเมสซี่เนี่ยจะได้ค่าเหนื่อยจากอินเตอร์ไมอามี่อยู่ที่ 42 ล้านปอนด์ต่อปีนะครับผมตีเป็นเงินไทยก็อยู่ที่ 855 ล้านบาท ก็ถือได้ว่าเยอะมากๆเลยทีเดียว ที่ผ่านมาเนี่ยยังไม่มีทีมอังกฤษโผล่มาสักทีมเลยนะครับผมแค่นี้เราก็เห็นถึงความเปลี่ยนแปลงของโลกฟุตบอลแล้วถูกไหมต่อจากนั้นนะครับผมอันดับที่5นะครับเนย์ม่าร์จากปารีสแซงต์แชร์กแมงนั่นเองครับได้ค่าเหนื่อยอยู่ที่ 53 ล้านปอนด์นะครับผมตรงนี้เองเนี่ยก็จริงๆแล้วจะบอกว่าอยู่ในปารีสเนี่ยแต่เงินทุนก็มาจากกาตาร์อยู่ดีนะครับก็มาจากตะวันออกกลางอยู่ดี ตีเป็นเงินไทยเท่ากับ 2,341 ล้านบาทนะครับนี่คือเงินที่เนย์ม่าร์ได้ จากนั้นอันดับ4นะครับผมเอ็นโกโลกองเต้แห่งอัลอิติฮัดที่ซาอุดิอาระเบียนั่นเองได้ค่าเหนื่อยอยู่ที่ 86 ล้านปอนด์นะครับผมเยอะมากๆจริงๆ แล้วเตะที่ซาอุอย่าลืมว่าไม่ต้องเสียภาษีด้วยเท่ากับว่าได้รับเข้ากระเป๋าเต็มๆเลยเนี่ย 3,799 ล้านบาทนะครับต่อจากนั้นนะครับผมอันดับที่3นะครับผมเอ็มบัปเป้นั่นเอง บอกว่าค่าเหนื่อยนะตอนนี้เนี่ยอยู่ที่ 100 ล้านปอนด์นั่นเองนะครับผมก็เรียกได้ว่ารับอยู่ที่ 4,418 ล้านบาทนะครับจริงๆแล้วเนี่ยเขาจะได้ค่าตัวเป็นอันดับ1ด้วยนะถ้าเขาย้ายมาอยู่ซาอุนะครับผมแต่เขาไม่ย้ายไปนั่นเอง ต่อจากนั้นอันดับที่2นะครับผมก็คือคาริมเบนเซม่านักเตะลูกบอลทองคำคนล่าสุดที่ย้ายไปเตะจาก Real Madrid นะไปอยู่ที่อัลเอติฮัดในซาอุดิอาระเบีย รับค่าเหนื่อยอยู่ที่ 172 ล้านปอนด์ต่อปีนะครับผมเยอะมากๆจริงๆนะ 7,599 ล้านบาทนะครับผมปีเดียวนี่คือแบบรวยไม่รู้จะรวยยังไงแล้ว และอันดับที่1นะครับก็คือคริสเตียโนโรนัลโดจากอัลนาเซอร์นั่นเองนะครับผมซาอุเหมือนกันนะครับรับอยู่ที่ 7,643 ล้านบาทนั่นเองต่างจากเบนเซม่าเนี่ยแค่ 1 ล้านปอนด์เท่านั้นนะครับผมเรียกได้ว่าค่าเหนื่อยของ 2 คนนี้เนี่ยอยู่ในระดับเดียวกันเลย ซึ่งหากมาดูใน 10 อันดับแล้วนะครับจะเห็นได้เลยว่า landscape ของโลกฟุตบอลเนี่ยมันเปลี่ยนไปอย่างชัดเจนเลยนะครับนักเตะระดับท็อปเนี่ยอยู่ที่ซาอุกันเต็มไปหมดเลยนะครับผมอย่างใน list เนี่ย10 อันดับอะไม่มีทีมจากอังกฤษสักคนเดียวเลยนะไม่มีจากแบบแมนซิตี้อย่างเงี้ยไม่มีแม้แต่คนเดียวเลย มีแบบแปลกๆหน่อยก็อาจจะเป็นเดยองจากบาซ่าแล้วก็โทนี่โครสจากมาดริดแล้วก็ออสการ์จากเซี่ยงไฮ้นะครับผมแล้วก็จะมีเมสซี่อีกคนหนึ่งนะครับที่เหลือเนี่ยนะครับผมเรียกได้ว่ามาจากกลุ่มทุนตะวันออกกลางทั้งนั้น ไม่ว่าจะเป็นจากทางปารีสแซงต์แชร์กแมงที่เป็นกลุ่มทุนของกาตาร์แล้วที่เหลือเนี่ยก็มาจากทางซาอุหมดเลย มีนักเตะจากซาอุเนี่ยนะครับผมติดมาใน 10 อันดับเนี่ยบอกกันเลยว่าสูงถึง 5 คนจาก 10 อันดับอะคิดดูดิเรียกได้ว่าอีกหน่อยเนี่ยอีกปี 2 ปีนะครับผมนักฟุตบอลตัวท็อปอะคงจะย้ายไปอยู่ที่ตะวันออกกลางกันอีกเต็มไปหมดเลยนะครับผมก็เดี๋ยวคงต้องรอดูกันนะครับว่าทางยุโรปเนี่ยจะแก้เกมยังไง ถ้าปล่อยไว้อย่างนี้เนี่ยสมองไหลออกจากยุโรปหมดอย่างแน่นอนนะครับกลายเป็นว่าฟุตบอลระดับสูงสุดเนี่ยจะถูกจับจ้องไปที่ลีกซาอุแทนนั่นเองเหมือนกับแบบเล่น FIFA Ultimate Team อะไรแบบนี้เลยนะครับท่านผู้ชมมองว่าเป็นยังไงกันบ้าง ก็ลองคอมเมนต์บอกเรากันมาด้านล่างได้ยังไงในวันนี้หมดเวลาลงแล้วกระผมขอลาไปก่อนไว้เจอกันในคลิปหน้าถ้าผิดพลาดประการใดไป ก็ขออภัยเอาไว้ณที่นี้ด้วยนะครับวันนี้ยังไงหมดเวลาลงแล้วบ๊ายบายครับสวัสดีครับ